ทุกเที่ยงคืน เจ้าเฮงเฮงแมวส้มตาเขียวมรกตของผม จะชอบไปนั่งนิ่งจ้องท้องฟ้าจากหน้าต่างคอนโดชั้น สามสิบ พร้อมสะบัดหางเป็นจังหวะประหลาดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนแรกผมคิดว่ามันแค่จ้องนกตามประสาแมว แต่คืนนี้ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพกลับปั่นป่วนด้วยสายฟ้าสีม่วงที่ดูผิดธรรมชาติ ผมตัดสินใจลองใช้แอปแปลภาษาแมวขำๆ แต่แล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้นเมื่อหน้าจอกระพริบข้อความเตือนว่ากำลังส่งสัญญาณรหัสลับระดับสูง ทันใดนั้นเงาวัตถุทรงกลมขนาดมหึมา ก็โผล่พ้นกลุ่มเมฆดำ แสงไฟนับพันจากยานแม่ลำนั้น สะท้อนในดวงตาของเฮงเฮงจนดูราวกับอัญมณีจากต่างโลก ผมขนลุกซู่เมื่อเห็นแอปแปลข้อความสุดท้ายที่มันส่งออกไปว่า มนุษย์คนนี้ใจดีเกินไป และปลาทูที่นี่ก็รสชาติยอดเยี่ยมเกินกว่าจะทำลายทิ้ง ขอยกเลิกภารกิจยึดครองโลก ผมขอเลือกทรยศเผ่าพันธุ์เพื่อเป็นทาสแมวที่นี่ตลอดไป ยานลำนั้นอันตรธานหายไปในพริบตา ท่ามกลางเสียงฟ้าผ่าที่ดังสนั่น เฮงเฮงหันกลับมาเดินเข้ามาคลอเคลียที่ขาผม พร้อมเสียงครางในลำคอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมถึงได้เข้าใจในนาทีนั้นว่า โลกของเรายังอยู่รอดมาได้ไม่ใช่เพราะกองทัพที่แข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะหัวใจของสายลับตัวน้อย ที่ยอมสละตำแหน่งใหญ่โตจากอวกาศ เพื่อแลกกับความรักและข้าวคลุกปลาทูฝีมือผมเพียงมื้อเดียวเท่านั้นเอง